เด็กชายเหนียวเหนียว เด็กชายเหนียวเหนียวกับมะเขือเทศของเขา เขามานอนเฝ้ามะเขือเทศ เขากลัวมีแมงมาขโมยกินมะเขือเทศของเขา เขาก็เลยต้องมานอนเฝ้า ด้วยความชิวๆ คุยไม่ได้เลย คุยแล้วลุกเลย ไง เราต้องได้ตอบโต้เหรอ ต้องได้ตอบโต้เหรอ อันนี้อะไร เด็กชายเหนียวเหนียวกับฟักทองญี่ปุ่นของเขาเหรอ เด็กชายเหนียวเหนียวกับฟักทองญี่ปุ่นของเขา เขาต้องมานั่งเฝ้าฟักทอง เพราะว่าเดี๋ยวแมงมากิน ฟักทองของเขาติดผลหรือยัง ติดผลหรือยังเหนียวเหนียว ฟักทองตรงนี้ติดผลหรือยังลูก ตรงนี้ติดหรือไม่ติดผมไม่รู้หรอกครับ แต่ว่าตรงนี้ติดแล้วครับ ผลตรงนี้ติดแล้วครับแม่ ผมเห็นหนึ่งผล ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เหนียวเหนียวมันนั่งเฝ้าฟักทองลูกนี้ครับ ติดผลแล้วแต่จะเน่าหรือเปล่าเหนียวเหนียวไม่การันตีครับผม ใช่ไหม เราไม่การันตีใช่ไหมลูก ฟักทองตรงนี้จะเน่าเปล่า ฮะ ฟักทองจะเน่าไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่การันตีครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟักทองจะเน่า แต่ผมก็มานั่งเฝ้าฟักทองครับ เย็นๆอากาศดีแล้วครับ ตอนกลางวันร้อนนอนในบ้านครับผม ฟักทองจะหายเหรอลูก ต้องมานั่งเฝ้าฟักทองอ่ะฮะ แล้วมือเป็นอะไรอะมือ มือเราเป็นอะไร มือเราเป็นอะไรมือเนี่ยฮะ มือเรากำอะไรไว้ ฮะไหนแม่ดู แม่ดูหน่อยเนี่ยแม่ดูหน่อยเนี่ยจิกกำอะไรไว้เนี่ย อืม ไหนขอดูหน่อย เนี่ย <laughs> จิก จิกทำไม จิกทำไม จิก จิกใหญ่เลย จิกทำไมลูก จิกทำไม กล้วยเราเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะกล้วยอ่ะฮะ เมื่อไหร่กล้วยเราจะได้กินมะละกออีกเมื่อไหร่จะได้กินมะละกอ ฮะ ตอนกลางคืนเรามาแอบเฝ้าใช่ไหม ที่ไม่เข้าบ้านอ่ะ เรามาแอบดูใช่ไหมว่ามีหนูมีนกมีอะไรมาขโมยผักเราหรือเปล่าใช่ไหมลูก ข้าวโพดอร่อยไหม กินไม่เป็น ผมกินข้าวโพดไม่เป็น แต่ผมมาดูข้าวโพดทุกวันแต่ผมกินไม่เป็น กินไม่เป็นแต่มาดูทุกวันเลยเหรอ ทำไมแม่พูดคนเดียวอ่ะฮะ แม่เงียวเงียวปล่อยแม่พูดคนเดียวอ่ะ ทำไมเราถึงปล่อยแม่พูดคนเดียวล่ะลูกอ่าอ่าฮะ ไม่อยากพูดด้วย ไม่อยากพูดด้วยแล้วเหรอ โอ้ไม่อยากพูดด้วยแล้วไปแล้วเหรอ ไปดูมะละกอ ดูกล้วยเหรอ ฮะ หาที่นอน ทำอะไร ทำอะไร ขุดขุด ขุดอ๋อเข้าสู่ขาโอเค